สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ กับวันนี้จะพามาดูนะครับ ชุดที่เราเปลี่ยนถุงเพื่อที่จะทำทุเรียนเสริมรากนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมลงไปประมาณ 1 เดือนนะครับ เป็นเทคนิคการทำทุเรียนเสริมรากนะครับ การเปลี่ยนถุงนะครับ ที่ผมพามาดูนะครับ ก็คือตอนที่เราเปลี่ยนถุงนะครับ เราก็ทำการตัดรากแก้วนะครับ ข้างล่างนะครับ โดยใช้เลื่อยในการตัดออกนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนลงในถุงนะครับ ใช้วิธีการตัดเหมือนกันนะครับ ไอชุดนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนได้ประมาณครบ 1 เดือนแล้วนะครับ ไอชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ก็จะโดนแดดนะครับ ทุเรียนถ้าโดนแดดเนี่ยครับ ใบเขาจะค่อนข้างที่จะเหลืองนะครับ ต้นเขาจะแข็งนะครับไม่อวบเหมือนทุเรียนที่จะอยู่ในร่มรำไรลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสแลนก็แค่ 50% นะครับ มากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เรามาดูนะครับ เมื่อ 1 เดือนผ่านไปครับ ทุเรียนที่เราตัดยอด ไม่ได้ตัดยอดตัดรากแก้วข้างล่าง ตอนนี้เราลงถุงนะครับเนี่ย ถ้ายอดเดินอย่างนี้นะครับ ก็รอให้ใบแก่เราก็จะทำการเสริมรากนะครับ นี่นะครับ ก็ชุดนี้ก็เขียวจากที่ว่าใบเหลืองนะครับ ช่วงแรกคือพอเรามาใส่เนี่ย เราก็จะงดการใส่ปุ๋ยนะครับ งดการใส่ปุ๋ยก่อน แล้วเราก็มาทำการเปลี่ยนถุงเสร็จนะครับ พอมันเริ่มเข้า1 เดือนเราก็จะมาหยอดปุ๋ยนะครับ พวกนี้จริงๆอ่ะทุเรียนเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนถุงเนี่ยถ้าดินเราดินดีนะครับ ดินดีวัสดุในดินมีธาตุอาหารดีนะครับ แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ มันก็จะเขียวโดยธรรมชาติของเขาโดยการดูดอาหารในดินนะครับ เข้ามานะครับ ที่ผมบอกว่าเวลาผมทำทุเรียนเสริมรากเนี่ยผมจะใช้เวลาประมาณ3 เดือน 3-4 เดือนหลังจากการเปลี่ยนถุงเหมือนที่ผมบอกครับ เราจะใช้ทุเรียนต้นเสียบยอดนะครับ ไม่ต้นใหญ่นะครับ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยนะครับลำต้นนะครับ ทุเรียนบ้านและทุเรียนสายพันธุ์เนี่ยมันจะเท่ากันและการเจริญเติบโตมันจะดีกว่า แต่ถ้าเราเอาทุเรียนนะครับ สายพันธุ์ที่ต้นใหญ่โคนใหญ่นะครับ เวลาเราใส่ทุเรียนบ้านเข้าไปเนี่ยนะครับ การทำเนี่ยครับพอไปปลูกแล้วเนี่ยทุเรียนบ้านมันจะเล็กนะครับ แต่ถ้าเราลำต้นใกล้เคียงกันนะครับ มันก็จะทำให้การเติบโตที่ดีและก็เร็วครับเนี่ยทุเรียนบ้านนะครับเนี่ยดูยอดนะครับ ยอดเดิน ทุเรียนบ้านก่อนที่ผมคลิปที่แล้วได้พาให้ดูครับที่เราตัดออกหมดเลยนะครับ ข้างล่าง ตัดขึ้นมาประมาณนะครับ เป็นนิ้วนะครับบางต้นก็เนี่ยครับถ้าตายอย่างนี้เราก็ค่อยมาซ่อมนะครับ การตัดทุเรียนรากของทุเรียนนะครับ มันก็มีความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงคือต้นทุเรียนจะตาย แต่ว่ามันดีกับการที่เกษตรกรเอาไปปลูกนะครับ เกษตรกรเอาไปปลูกเนี่ยอัตรานะครับ การเติบโตหรือระบบรากเนี่ยจะดีนะครับ สมมติเราใส่ลงไปเราไม่ทำการตัดรากเนี่ยต้นทุเรียนที่เราลงไปจะไม่ตายเลยนะครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องของระบบรากนะครับนี่ชุดนี้ก็ตายไปนะครับ ต้นนี้ก็ทุเรียน นะครับทุเรียนสายพันธุ์ก็ตายไปแต่ก็ค่อยตรงนี้เราค่อยมาซ่อมใหม่นะครับก็เดี๋ยวคนงานก็จะมาซ่อมต้นไหนที่รากเดิน ยอดก็เดินนะครับรากกับยอดก็เดินพร้อมกัน ครับอย่างนี้มันก็จะทำให้ต้นสมบูรณ์กว่านะครับ ก็คือเราตัดราก เสร็จรากใหม่ก็ออกมานะครับรากใหม่ออกมาพร้อมกับยอดที่เราเห็นยอดเดินเนี่ยพวกนี้ก็คือรากข้างล่างเขาก็เดินแล้ว ครับเนี่ยชุดนี้ยังไม่ได้หยอดปุ๋ยนะครับ เขาเขียวโดย ตัวของดินที่เราผสมก็คือผมใช้ดินกับ แกลบดิบนะครับ ส่วนนะครับชุดนี้เพิ่งเปลี่ยนนะครับยังไม่กี่วันนะครับ เนี่ยครับใบยังเหลืองอยู่นะครับใบยังเหลืองอยู่เมล็ด เนี่ยครับจะเป็นเมล็ดหญ้ากับเมล็ดข้าวที่อยู่ในฟาง เนี่ยครับ เมล็ดหญ้าเมล็ดข้าวเราก็ต้องมาถอนหนึ่งรอบนะครับชุดนู้นก็คือเราถอนเสร็จแล้วแล้วก็ต้นก็เขียวแล้วชุดนี้ก็คือเราเพิ่งเปลี่ยนนะครับ งั้นนะครับทุเรียนเสริมรากเนี่ยชุดนี้ก็ใกล้ที่จะทำการเสริมแล้วนะครับผมรอให้ยอดแก่ แล้วก็ทำการเสริมราก1เดือนผ่านไปแล้วนะครับอีก1เดือนเสริมนะครับหลังจากเสริมเสร็จก็เลี้ยง1เดือนก็ประมาณ 3-4 เดือนถึงจะส่งมอบให้กับลูกค้าซึ่งชุดนี้นะครับเป็นชุดที่สั่งจองมาจากชลบุรีจันทบุรีแล้วก็ปราจีนบุรีนะครับ 2,000 นะครับ 2,000 ต้น ก็มีที่สาขาคลองแงะก็ เสริมเสร็จไปแล้วชุดหนึ่ง นะครับแล้วก็มีชุดนี้นะครับเป็นถุงเบอร์ใหญ่นะครับมันบรรจุกล่องไม่ได้นะครับ น้ำหนักก็10 กว่ากิโล นะครับนั่นคือทุเรียนเสริมรากเราตัดรากนะครับส่วนทุเรียนนะครับเวลาเรา ทั่วไปเราเปลี่ยนถุงชุดนี้หนามดำนะครับมันก่อนเหลืองนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเปลี่ยนถุงนะครับส่วนใหญ่ผมจะงดการ ให้ปุ๋ยก่อนเนี่ยเหมือนชุดนี้ก็คือ ที่เหลืองอยู่นี้เป็นหมอนทองนะครับผมมีออเดอร์จองอีกประมาณ600ต้นของหมอนทองครับก็กำลังจะลงถุง นี่ครับ ชุดนี้นะครับ นะครับยังเหลืองหลังนี้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ เราก็ตัดรากนะครับมันมีร่องน้ำอยู่ข้างล่าง2ร่องนะครับเราตัด ระหว่างกลางเลยนะครับตัดออกหมดเลย นะครับมันจะตัดรากขุดแล้วก็ดินที่เป็นเชื้อราข้างล่างออกแล้วเราไปเปลี่ยนถุงนะครับมันจะทำให้ต้นเนี่ยสร้างรากขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็รากจะไม่ขดไม่งอนะครับอาการเติบโตก็จะดีนะครับชุดนี้ก็รอเปลี่ยนถุงรอทุเรียนพื้นบ้านอยู่นะครับเพราะตอนนี้ทุเรียนพื้นบ้านผมในแปลงค่อนข้างที่จะหมดแล้ว ชุดนี้นะครับนี้เราก็จะ เอามาเปลี่ยนถุงธรรมดา ครับเพราะว่าชุดนี้ ชุดกระโดงนะครับส่วนชุดนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนถุงไปนะครับยังไม่ได้ไม่กี่วันนะครับเราสังเกตนะครับการเปลี่ยนถุง นานแล้วยังเนี่ยดูจากนะครับถ้าเราใช้แกลบเนี่ยพวกนี้ครับ มีทั้งกอหญ้ามีทั้งกอข้าวพวกนี้เราก็มาถอนออกนะครับ เดี๋ยวนี้ยอดยังไม่เดินนะครับ พอยอดเดินนะครับมันก็จะเขียว ถอนหญ้าเสร็จใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ผมก็ใส่ถุงเอาไว้นะครับ ก่อนชุดด้านหลัง อันนี้ก็เข้าเดือนที่2นะครับ2 เดือนกว่าแล้วนะครับชุดนี้มันเริ่มเสริมรากได้แล้วครับ เพราะว่า ยอดทุเรียนนะครับ เดินไป2ยอดแล้วนะครับ ความสูง นะครับเนี่ยครับยอดเดินสมบูรณ์นะครับเนี่ยยอดเดินสมบูรณ์แล้ว ลำต้นนะครับ ต้องใกล้เคียงกันลักษณะอย่างนี้นะครับ สมมุติว่านะครับว่าบางคนบอกว่า เอาต้นใหญ่มาเลยนะครับ เหมือนเราเอาต้นไซส์ ไซส์ใหญ่นะครับ ไปทำเสริมรากเนี่ยไซส์ใหญ่อย่างนี้ทำเสริมราก แล้วทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนบ้านจะต้นเล็กนะครับ ต้นทุเรียนสายพันธุ์เนี่ยมันจะใหญ่ นะครับ เวลาการเติบโตเนี่ยอาจจากการทดลองจากการทำมันไม่เหมาะสมนะครับดังนั้นก็คือสมมุติเรามีทุเรียนพื้นบ้านต้นใหญ่ นะครับโคนใหญ่เราก็สามารถใช้ทุเรียนพันธุ์ โคนใหญ่ต้นใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าทุเรียนบ้านเราเล็กนะครับ เราเอาทุเรียนพันธุ์ใหญ่เนี่ยมันก็จะเรื่องของการเติบโตนะครับ ไซส์นี้ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าก็คือเวลานั้นเราก็ต้องไปจับตัดรากแล้วก็เปลี่ยนถุงใหม่ ซึ่งถุงก็จะเป็นข้อกำหนดหรือข้อบังคับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำในถุงแบบนี้นะครับ เราต้องไปเปลี่ยนถุงเลี้ยงประมาณเป็นเดือนถึง2 เดือนถึงจะทำการเสริม นะครับ ส่วนชุด นี้นะครับ เราเริ่ม นี่ก็คือ ชุดก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยเราก็เริ่มที่จะ เสริมแล้วนะครับ ก็เมื่อวานนะครับเพิ่งลงเมื่อวานได้ไป ครับ เปิดบินแรก9ต้นก่อนนะครับ นะครับ เริ่มเสริมนะครับ เวลาเสริมนะครับ เสริมขึ้นมาสูง ดังนั้นนะครับ เราต้องเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ก่อนถึงจะเสริมได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็พามาดูนะครับ เรื่องของทุเรียนนะครับ ทุเรียนเสริมรากที่ การเปลี่ยนถุงนะครับ เราตัดรากแก้วตัดรากขุดนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยปัญหาตามมานะครับในระยะปีที่2ปีที่3เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของระบบราก แต่ถ้าเราตัดเนี่ยข้อดีก็คือมันก็แตกใหม่นะครับ ต้นเรียนก็ต้นไหนที่ไปเราก็ซ่อมนะครับ เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นที่ รากเดินดีนะครับ ยอดก็มา โอเคนะครับ วันนี้ก็พามาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับครับ สวัสดีครับ